ไปแล้วนะ โอเค บอยคะวันนี้มาทำจิตอาสาทอดไข่เจียวแจกประชาชนเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ครับ ก็ จริงๆเรารู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมในพระราชพิธีนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำอะไรบ้างเพื่อพระองค์ท่านนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ มาใน ของสภาสังคมสงเคราะห์นะครับก็มาช่วยทอดไข่เจียวก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทุกบ้านต้องทำเป็นอยู่แล้วครับแล้วก็ปกติก็ทำให้ลูกกินอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรมากครับก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีจริงๆเพราะว่าก็ไม่เคยแบบลงมาทำไข่เจียวที่มันแบบ พอชั่นเยอะๆอะไรขนาดนี้จำนวนเยอะๆขนาดนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ได้ทราบมาว่าก็มีประชาชนทั่วไปก็รอทานอาหารพระราชทานอยู่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
เพราะเมื่อกี้นอกจากใช้เจียวไข่แล้วหั่นผักหั่นพริกหั่นอะไรเองด้วยเลย
ครับ ครับผมก็ได้ลองทำทุกขั้นตอนครับจริงๆเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็มันก็เลยไม่รู้สึกว่ามันยากกับการที่จะทำอาหารโดยเฉพาะไข่เจียวอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอาหารประจำบ้านทุกบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ยากมากอะไรเงี้ยครับ
อันนี้วางแผนไว้กี่กล่องอะครับ
น่าจะ200กล่องนะครับ200กล่องก็คือไข่ที่เอามาตอกๆอะครับประมาณ8ถาดต่อ1ครั้งอะไรเงี้ยครับ
อยากถึงความรู้สึกตอนที่ประชาชนแบบทยอยเดินกันมารับไข่เจียว
8 แผง ก็จะรู้สึกดีนะถ้าใครได้กินไข่เจียวของผมก็น่าจะดีใจครับก็ทอดไปประมาณเกือบ10ถาดเหมือนกันไอ้10กระทะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวบอยต้อง
ก็ ดีสนุกดีเหมือนกันครับ
เดี๋ยวบอยต้องไปแจกตรงจุดคัดกรองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะต้องไปแจกด้วยเพราะว่าเห็นพี่ๆทางสภาเองเขาก็บอกว่าเวลาเราทอดไปเนี่ยมันจะเป็น2รอบแล้วก็พอไปลงเนี่ยแป๊บเดียวประมาณสัก5นาที10นาทีก็หมดแล้วเพราะว่าประชาชนเองเขาก็มารอกินอะไรเงี้ยแล้วข้าวไข่เจียวเองก็เป็นอาหารที่ทุกคนถูกปากทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งอันนี้พี่บอยมาครั้งแรกปะครับ
มาครั้งแรกครับมาครั้งแรกครับ
ถามถึงความรู้สึกค่ะการได้ทำอะไรเพื่อแบบเป็นการถวายพระพันปีหลวงอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึก คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเรา ผมเกิดในรัชกาลที่9เนาะ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงมาตลอดที่คู่กับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเราก็จะเห็นมาตลอดแล้วก็เราก็จะเห็นพระองค์ท่านเนี่ย ทรงงานเพื่อคนไทยเยอะมากจริงๆเพราะอย่างยุคผมเนี่ยผมจะเห็นบ่อยมากเยอะมากเกือบทุกวันผมจะเห็นพระองค์ท่าน ออกทรงงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ทรงเหนื่อยทุกวันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เป็นวันที่เราสูญเสีย พระองค์ท่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เราได้มาช่วยพระองค์ท่านบ้างเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกแต่ก็ช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตตัวเองเหมือนกันครับ
อีกความรู้สึกหนึ่งคือพระองค์ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินนะเนาะวันนี้เหมือนเรามาดูแลลูกๆของพระองค์ท่านด้วยในความรู้สึกแบบนี้ด้วยไหม
ก็ ก็รู้สึกยินดีนะครับก็รู้สึกยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ทำคืนให้พระองค์ท่านไปได้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ก็ยังมีประชาชนรอทานอาหารพระราชทานอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมันเป็นอาหารพระราชทานน่ะเราก็ยิ่งรู้สึกเป็นเกียรติกับชีวิตมากๆครับกับ
ที่ผ่านมาเคยเข้าเฝ้าหรือเคยถวายงานพระองค์ท่านไหมคะบอย
ที่ผ่านมา ถ้าพระองค์ท่านพระราชินี สมเด็จพระพันปีนะครับก็ อาจจะยังไม่เคยเพราะว่าเมื่อ9ปีที่แล้วผม ก็มาที่ตรงนี้วันที่เราแบบ สูญเสียรัชกาลที่9ไป แล้วก็วันเวลามันผ่านไปเร็วมากครับแล้วก็9ปีผ่านไปก็กลับมาในช่วงเวลาเดิมอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกแบบ ใจหวิวๆเหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าได้มีโอกาสได้รับเกียรติตอนที่พระองค์ท่านยังมีชีวิตอ่ะ จะรู้สึกแบบ ยินดีกว่านี้ครับแต่อันนี้ก็ถือว่า ก็โอเคครับได้
ครับคราวนี้จะมีโอกาสไปร่วมถวายความอาลัย ด้วยไหมครับ
ไปกราบพระบรมศพเรามีโอกาส
วันนี้ผมรอบไม่ทันครับ
อ๋อ
รอบไม่ทันตอนแรกจริงๆแล้วกะจะเข้าไปกราบพระบรมศพเหมือนกันแต่ พอดีรอบไม่ทันแล้วก็เดี๋ยวมีงานต่อ
อา
ฮะต้องไปทำงานต่อ
คือพระองค์ท่านมี
ก็เดี๋ยวค่ะ ก็เดี๋ยวคงหาวันว่างที่กลับเข้ามา
ใช่ครับก็เดี๋ยว ตั้ง365วันน่ะผมว่าเดี๋ยวคงหาวันว่างอีกสักหนึ่งวันเข้ามาแล้วก็จริงๆการมาที่สนามหลวงเองก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเพราะว่าที่จอดรถก็มีแล้วก็สถานที่ก็สะดวกสบายมีเต็นท์
ค่ะ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็สักหนึ่งครั้งในชีวิตได้เข้ามาร่วมพระราชพิธีนี้นะฮะแล้วก็เพื่อถวายความรู้สึกดีๆให้กับพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านก็จากเราไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ เชิญชวนครับและที่นี่ก็ยังมี อาหารพระราชทานคอยบริการดูแล ประชาชนทั่วไปด้วยครับก็เชิญชวนครับ
คือพระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องเลยค่ะตัวเรามีแบบนำจุดไหนมาเป็นแบบ
ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้หรือ
ในการนำมาเป็นต้นแบบในชีวิตไหมในแง่ของการทำงานหรือแบบ
สานต่อ
ผมว่าจริงๆแล้วมันจะซึมซับไปเองอะครับ
การ
ผมไม่ได้หยิบออกมาโดยตรงว่าจะต้องแบบเลียนแบบพระองค์ท่านเนาะ การทำงานขยันหมั่นเพียรการอดทนอะไรเงี้ยทุกอย่างพระองค์ท่านมีอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปพระองค์ทรงงานแบบ สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นที่กันดารขนาดไหน พระองค์ท่านก็เสด็จเยือนไปอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นการซึมซับมากกว่าว่าขนาด ในหลวงของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดินยังทำงานขนาดนี้
ค่ะ
เราก็ประชาชนคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่เราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะโดยที่แบบ ไม่ไปเดือดร้อนใครอะแล้วก็ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าเรา เราไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยก็สิ่งนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ประชาชนทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละการที่ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ให้ตัวเองมีชีวิตที่ ดีๆยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนชื่นชมค่ะ คือครั้งเนี้ยมีคนในวงการบันเทิงมาเป็นจิตอาสากันหลากหลายรูปแบบมากเลยมาทำกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราฐานะเป็นตัวแทนเนาะคนหนึ่งที่เรามาทำตรงนี้เรารู้สึกภูมิใจกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองแหละนะฮะที่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้ถวายงานก็ผมก็ คิดว่าเป็นการถวายงานท่านแล้วกันครับถึงพระองค์ท่านจะไม่อยู่แล้วแล้วมีโอกาส ได้ถวายงานท่านบ้างก็รู้สึกดี
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ